ส่งงานนะผมฝาปิดท้ายนะครับ Roller Master นะครับผมตัวนี้เป็น Revo นะครับ Cab นะครับผมก็ติดตั้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับผมเข้ารูปสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับสวยๆนะครับผม นี่นะครับผม อ่ะขอเชิญช่างโตนะครับสาธิตในการใช้งานนะครับผมก็ฟังก์ชันแรกที่ลูกค้าเพิ่มเติมมาก็คือตัวปลดล็อกฝาท้ายหรือว่าล็อกฝาท้ายนะครับผมปลดล็อกครับ นี่เลยนะครับอ่ะปิดครับ นี่นะครับผมเราล็อกนะครับ อ่ะ เปิดดูครับ นี่นะผมปลดล็อก นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะล็อกตามตัวรถเลยนะครับ ผมปะต่อไปแล้วก็จะเป็นตัวฝาปิดท้ายนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เปิดกดซ้ายขวานะครับผลักเข้าไป แบบนี้นะครับผมอ่ะเดินกลับมาครับ อ่า นี่นะครับผม นี่นะครับผมอ่ะปิดฝาครับ นี่เลย ครับ นี่นะผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากได้ฝาปิดท้ายกระบะนะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับก็ปรึกษาเราได้แต่งรถเชียงรายนะครับ